さあ一人で持っていく。抜けてくる。ディフェンスをものともしません。したね。
いやー、ポジショニングのセンスが素晴ら
シュート。
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
さ あエト裏へ 出るか。絶好の 位置、シュート。
I always take what I want and I always give it 100.
魅力ですよね。
Don't need a bank, no, I'm funded.
そ れにハードワークで き る精神 性もあるので、
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
ここは 決まっています。
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
シュート。
It's not working out, maybe it's the chemistry.
いや決まって先制。
It's time to break up so I can make a better me. Better believe.
マン
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแน่นอนครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่อยู่ในความสนใจในแพ็ค European Club Midfielder นะครับพาเวลเนดเวดเอ้ยเนดเวดนะครับผมกับร่างยูเวนตุสในฤดูกาล 2002-2003 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ยูเวนตุสนะครับได้แชมป์สกูเตโตหรือว่าเกาโชซีรีอาภายใต้การคุมทีมของมาเซโลลิปปี้นะครับเนดเวดเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่มีคุณภาพมากมายในยูเวนตุสนะครับไม่ว่าจะเป็นจิโรจิบุฟฟอนลิยงตุลามอเลสเดลเดียเปโรดาวิดเตเซเกเอ็ดการ์ดาวิดเนดเวดลงเล่นไปทุกรายการฤดูกาลนี้ 46 เกมทำไป 14 ประตูกับ 11 แอสซิสต์นะครับผลงานโดดเด่นจนได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้นนะครับผมซึ่งก็พายูเวนตุสคว้าแชมป์เกาโชซีรีอาถึงแม้ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะไปแพ้ให้กับเอซีมิลานในนัดชิงชนะเลิศในการดวลลูกจุดโทษได้เพียงแค่รองแชมป์ก็ตามนะครับและที่สำคัญในนัดนั้นเนี่ยเนดเวดไม่ได้ลงสนามเพราะว่าโดนแบนจากใบเหลืองสะสมนะครับจังหวะ teaser เนี่ยเป็นจังหวะเปิดบอลจากด้านข้างนะครับไปจิ้มบอลมาแล้วก็เปิดบอลแบบไม่ต้องจัดระเบียบร่างกายอะไรมากนัก เพื่อให้เข้ากันกับสกิลพิเศษที่ติดมาในร่างนี้ก็คือ Phenomenal Pass นะครับผม นี่เป็นนักเตะที่วิ่งไม่มีหยุดพลังงานล้นเหลือมีความสามารถหลากหลายในการเล่นนะครับเขามีจุดเด่นที่การยิงไกลอันทรงพลังและความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกนะครับในเกมนี้ก็จะมีการ์ดของเน็ตเวดออกมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่นักเตะใหม่นะครับก็ตั้งแต่ภาค PES แล้วนะครับผมทั้งการ์ดทีมชาติสาธารณเช็กนะครับแล้วก็การ์ดยูเวนตุสโดยเฉพาะร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างปีเดียวกันกับร่างเก่าที่มี1 boost การ์ด AMF Hole Player เหมือนกันนะครับการ์ดทีมชาติเนี่ยจะเป็น Box to Box นะครับแล้วก็จะมีอีกร่างหนึ่งที่เป็น Roaming Flank ดังนั้นนะครับใครที่เคยเล่นร่างเก่าเนี่ยแล้วอาจจะไม่เคยเล่นร่าง Hole Player ร่างใหม่นะครับก็อาจจะมีความสับสนหน่อยว่าจะยืนแบบไหนอะไรยังไงดี นั่นเป็นสาระสำคัญนะครับในการเลือกใช้ Pavel Nedved ให้ถูกจากลักษณะด้วยนะครับผมว่ายืนตรงไหนดีริมเส้นดี หรือว่ากลางรุกตรงกลางดี เพราะว่าเขายืนได้หมดเลยนะครับปีกสูงปีกต่ำก็ยืนได้นะครับผมรวมถึงแผนการเล่นด้วยนะครับผมจะเล่นแผนไหนให้เข้ากับ Pavel Nedved ร่างนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครเคยเล่นร่าง1 boost ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขยับเล่นทั้งริมเส้นนะครับแล้วก็เล่นทั้งตรงกลางนะครับผมดูว่า Nedved ร่างนี้เนี่ยจะเหมาะกับตรงไหนมากที่สุดในมุมมองของผมเองนะครับส่วน booster นะครับที่ติดตัวมาก็จะเป็น booster เทคนิคนะครับผมก็เป็น booster ของสาย playmaker นะจริงๆนะแต่ว่า Booster ที่ใส่มาเม็ดที่ 2 ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น Agility ความคล่องตัวนะครับ สกิลพิเศษที่บอกไปนะครับก็คือ Phenomenal Pass นะครับ เป็นสกิลที่จะเพิ่มศักยภาพนะครับประสิทธิภาพในการเปิดบอลในจังหวะที่ถึงแม้ร่างกายอาจจะจัดระเบียบไม่ดีนะครับ เช่นการวิ่งไปด้วยความเร็วแล้วเปิดเลยนะครับ ไม่ต้องผ่อน speed นั่นเองนะครับ ถ้า auto นำทางไปโดยใช้ boost Agility นะครับผมแล้วก็โค้ชอโมริมก็จะเป็น 105 นะครับบ้าไปแล้ว 105 เกมรุก 83 นะครับ ball control dribbling timed version 95 98 97 นะครับ เด่นที่ครองบอลนะครับ แล้วก็มี passing นะครับผม low pass 90 lofted pass 84 นะครับ ก็ประมาณนึงนะ เพราะว่านี่เป็น hole player นะครับ จบสกอร์ 83 นะครับ ลูกฟรีคิกลูกโค้ง 79 83 ตามลำดับนะครับ พละกำลังความเร็วเป็นยังไง แต่ความเร็ว speed เนี่ย 91 speed ต้น 92 นะครับ เตะแรง 94 นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่ง 76 balance ทรงตัว 96 สูงเหมือนกันนะครับ และจุดเด่นของ Nedved อีกเรื่องหนึ่งก็คือความอึดครับผม นี่เป็นนักเตะที่พลังงานไม่มีหมดนะ 98 และที่สำคัญนะครับ นี่เป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้ง 2 เท้าแบบ Perfect นะครับผม Regularly กับ Very High นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนชอบเอาไปเล่นริมเส้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวา สลับซ้ายขวาตรงกลางได้หมดเลยนะครับ ไม่เกี่ยงว่าจะต้องยืนตรงไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าจะปรับนะครับ เราอาจจะต้องปรับนิดนึง ผมจะปรับให้มันสมดุลเพราะว่ามี defending มา1แต้มด้วย ผมจะลด dribbling ลงหน่อยนึงนะครับผม dribbling ลดลงเหลือ 10 นะครับ ผมก็จะเอาไปใส่ที่ dexterity ครับ เพื่อจะเพิ่ม speed ต้นนะครับ เพื่อจะเพิ่ม balance แล้วก็เกมรุกนะครับ ผมก็ใส่ไปเป็น 9 นะครับ แล้วก็ 4 แต้มที่เหลือนะครับ เอาไปเพิ่มความคมในการจบสกอร์นะครับ เพราะว่าเป็น hole player ก็ขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ ก็ใส่ shooting ไปเป็น 6 ก็จะเป็น 6 90 98 6 90 98 จริงๆ Nedved เนี่ยมันปิ่มๆจะไป 106 นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการอัพได้หลากหลายรูปแบบ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย หรือบางคนอาจจะ auto ไปไม่ได้ปรับอะไรก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับผม ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ นี่เราปรับสมดุลนะครับ เพื่อเพิ่มเรื่องของการจบสกอร์นะครับ แล้วก็เกมรุกให้มีมากขึ้น ให้เหมาะกับการเป็น hole player ถ้าอัพแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะอัพแบบอื่นนะครับ จะปรับ auto หรือจะเพิ่มความเร็ว speed อะไรเพิ่มเติมมันก็แล้วแต่นะครับ สามารถปรับได้เหมือนกันก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าปิ่มๆจะ 106 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกในการอัพเพื่อไป 105 ให้ได้ overall 105 แล้วได้ค่าพลัง pattern ตามใจเราเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมใช้ประโยชน์จากการเล่น 2 เท้าให้เป็นประโยชน์ คุณอาจจะไปอัพ passing เพิ่มก็ได้แล้วแต่นะครับทีนี้พูดถึง booster เม็ดที่ 2 หน่อย เนื่องจากว่ามันปิ่มๆจะ 106 นะครับ booster เม็ดที่ 2 มันก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันที่เราจะทำให้ได้ 105 นะครับผมในขณะที่เราอาจจะไม่ต้องใช้ Select Booster ก็ได้ ใครอาจจะสุ่ม Booster ประเภทอื่นที่เป็น Random Booster เพื่อไม่ให้เปลืองก็ได้ เพราะว่าเรารักษา Overall ให้ยังอยู่ที่ 105 นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น Agility ก็ได้หรือ Striker Instinct Crossing Fantasista นะครับผมเทคนิค Ball Carrying ได้หลายประเภทเหมือนกันนะครับ อันนี้แนะนำใช้เป็น Random Booster นะครับผมจะได้ไม่เปลือง Select Booster นะครับ โอ้โห แบบนี้ชอบเลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมจับยืนกลางรุกฝั่งขวาก่อนแล้วเดี๋ยวจะสลับมาฝั่งซ้ายแล้วก็จะสลับไปริมเส้นแล้วกันนะครับส่วนสกิลนะครับผมก็เน้นสกิลยิงไกลนะฮะไม่มีสกิลเลี้ยงบอลครองบอลเลยนะครับมี long range curler knuckle shot dipping shot rising shot long range shooting โอ้โหเรียกได้ว่าสกิลยิงมาครึ่งสกิลครึ่งหนึ่งนะฮะ5สกิลเลยนะครับสกิล pass มี one touch pass through passing pinpoint crossing outside curler phenomenal pass นะครับก็มีสกิลยิงกับสกิลจ่ายบอล <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะใส่สกิลเพิ่มเติมแนะนำสกิลเลี้ยงบอลครองบอลนะครับใครชอบสายไหนก็ไปสายนั้นนะครับแต่แนะนำนะครับ double touch ควรต้องมีเลยนะครับผม sole control ต้องมีนะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับ3สกิลนี้ยืนนะครับส่วนที่เหลือคุณจะเปิดสกิลอะไรได้ track back นะครับผม Marseille turn chop turn ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับแต่จะบอกว่าผมยังไม่ได้ใส่ double touch นะครับผมสกิลหมดพอดีนะเพราะฉะนั้น <laughs> รีวิวอาจจะไม่มี double touch ให้ดูนะครับผมเบื้องต้นผมยืนฝั่งขวานะครับกลางรุกฝั่งขวานะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นจังหวะเปิดก็จะเปิดในเท้าขวาแต่ถ้าเป็นจังหวะที่ตัดเข้ามายิงนะครับผมมันก็จะเข้าได้เท้าซ้ายแต่ว่าอันนี้ฝืนยิงเท้าขวาเฉยทั้งที่เขาสามารถยิงได้ทั้งสองเท้าแบบ perfect นะครับผมนั่นเป็นจุดเด่นของ Nedved หลักๆเลยนะครับที่หลายคนน่าจะต้องชอบแน่นอนนะครับก็คือสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าแบบ perfect นะครับความสามารถของ Nedved ผมมองว่าเป็นตัวกลางรุกนะครับสายโฮที่ค่อนข้างมีความสมดุลคือมีความสามารถที่หลากหลายนะครับผมแต่ไอความสมดุลเนี่ยครับผมถ้าเรามองในมุมกลับกันเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่จุดเด่นของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นปี๊ดนะครับมีความเด่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้เด่นแบบ นักเตะบางคนที่มีจุดเด่นด้านใดด้านหนึ่งไปเลย หรือบางคนอาจจะใช้คำว่าไม่สุดสักทางหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วนะครับผมไอ้ความที่ไม่ได้เป็นจุดสุดของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยมากนักนะครับผมกลับกลายเป็นจุดที่เกือบจะจุดสุดอ่ะเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูจากการยิงไกลนะครับผมมีสกิลยิงไกลสนับสนุนเพียบเลยนะครับ kicking power เนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์วังถึง 90 ไปปลายเตะทะลุตะข่ายขาดนะครับแต่ว่า
いや、ポジショニングのセンスが
มันก็เพียงพอแล้วนะครับผมที่จะสามารถยิงได้ทั้งซ้ายทั้ง
シュート。
サイドを紹介します。
ขวาจากระยะไกลระยะไกลนะครับผม
右から左にピエモンテ、
เติมไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็จ่ายให้เพื่อนมีทั้ง
左側がバルセロナ
one touch pass through passing ตัวเลขค่าพลังการส่งบอลอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างนะครับแต่ร่างนี้เนี่ยใส่
となり ます。さあ一人で持っていく。抜けてくる。
phenomenal pass มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจ่ายบอลได้ทุกท่วงท่าลีลาเราอาจไม่จำเป็นต้องผ่อนสปีดก่อนเปิดด้วยซ้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเปิดด้านข้างเปิดแทงทะลุช่องเปิดโหม่ง gaming นะครับผม
ディフェンスをものともしません。シュート。さあピエモンテ、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。
ก็สามารถที่จะเปิดได้ทุก รูปแบบเหมือนกันบางคนอาจจะมองข้ามสกิลนี้ไปแต่ผมมองว่าสกิลนี้มีประโยชน์มากๆเลย
いやー、強豪同士いきなりスコアが動くゲームになりましたよね。
はい。
失点した方は追加点すら与えなければ
นะครับผมแต่ถ้าจะมีประโยชน์เนี่ยก็จะต้องเอาไปเล่นไปริมเส้นหน่อย
ね。
เล่นริมเส้นแล้วก็เน้นวิ่งไปเปิดเน้นวิ่งไปเปิดซึ่งจริง
ピエモンテ、ちょっとこの時間帯毅然とする場面も出てきています。
ๆแล้ว เนดเวดก็ไม่ได้มีเด่นเรื่องของการเปิดซะอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะเกมอย่าเอาไปเล่นเป็นตัวเปิดโหม่ง
ここは抜かせません。
gaming ซะอย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับผมไปด้วยความเร็วไม่ต้องผ่อนแล้วเปิดแบบนี้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่มาพร้อมกับร่างนี้ก็คือ Phenomenal Pass นะครับอย่ามองข้ามนะครับบางคนอาจจะมองข้ามสกิลนี้ไปผมมองว่า
ピエモンテとしては、ここで傷口をこれ以上広げないことでしょうね。
เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมแต่ให้เขาเคลื่อนที่อิสระแล้วกันนะครับอย่าไปแบบเน้นริมเส้นแล้วเปิดเอาไว้รอเปิดอย่างเดียวนะฮะ
まだ前半中盤なんで、リスクを時間帯でもないですからね。
ข้อสังเกตส่วนตัวสำหรับผมเองนะครับผมในช่วงต้นเนี่ยผมเล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็
これはうまいシュートをイメージしたと思うんですからね。焦っちゃいましたかね。
มีความรู้สึกว่าการเติมเกมรุกของ
ここはすぐに奪い返します。
Nedved เนี่ยอาจจะมีไม่มากเท่าที่ควรนะครับผมอาจจะเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยจะมองว่าใน
つないでる。裏へのスルーパス。さあエトー。か
กรอบเขตโทษเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเพื่อนร่วมทีมตัวอื่นที่เข้าไปอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเรามี
シュート。ご覧になりますか。そうですね。
hole player หรือ box to box หลายตัวในทีมนะครับผมหรือแม้กระทั่งหน้าคู่แบบนี้มันก็จะมีกองหน้าอยู่ในกรอบเขตโทษ
どこにいても常 に チェックされてしまいますよね。まあ対策としては相手はゾーンを見渡してマークをしてきますから、
2 ตัวการเติมเกมรุกขึ้นไป
その受け渡しの境目を曖昧にする動きを繰り返していくんですよね。
มันก็จะไม่เติมไปซ้อนตำแหน่งกันนะครับเพราะฉะนั้น
そうすることで相手はお互いゾーンの交換に関して一つが混乱して
หน้าคู่สำหรับ Nedved ผมมองว่าการเติมหรือว่าความสะใจในการเข้าไปลุ้นทำประตูในกรอบเขตโทษมีค่อนข้างน้อยนะครับ
ミスがね。身体能力が非常に高いですよね。まずパワーで負けないですし、足の速いフォワードにも負けないスピードもありますよね。
อันนี้คือเท่าที่ผมสังเกตนะครับในช่วงหลังผมก็เลยจับลองเล่นเป็นCF คนเดียวนะครับผมแล้วดูว่าความเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงผลปรากฏว่า
パスの精度も高くて、いいフォワードでも貢献できます。彼の存在。
มีความเด่นขึ้นนะครับ
シュート。
Nedved เติมเกมรุกเข้าไปในกรอบเขตโทษอัตโนมัติบ่อยขึ้นนะครับผมโดยไม่ต้องกดชิ่งวิ่งนำทางไปนะครับ
これ危ない。クロス。これはどうだ。ボールを奪った時の守備での
เราก็สามารถที่จะทำเกมจาก Nedved ได้หลากหลายรูปแบบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าแผนการเล่นนะครับเราจะจับกลางรุกกี่คนนะครับแนะนำว่าถ้าจะให้เหมาะเนี่ยก็อาจจะต้องมีตัว
スペース高いですよね。ネドベド。クロスを入れる。
playmaker นะครับผมยืนเป็นกลางรุกหรือว่าคอยสนับสนุนเขานอกกรอบเขตโทษด้วยนั่นเองนะครับตุ้มในระบบใหม่ patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยการยิงฟรีคิกของเน็ตเวดร่างนี้ถ้าเกิดอัพตามนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 92เพราะว่าระบบใหม่มันจะมองที่ไอตัว
ネドベド。ミド触るこぼれぶりではないでしょうか。大事な場面ですからね。先制点欲しいですよね。
skill ด้วยนะครับพวก knuckle shot อะไรพวกนี้นะมันจะเอามาคำนวณเป็นค่าพลังที่ยิงฟรีคิกเนี่ย
直接狙った。
ค่าพลังสูงขึ้นนะครับแต่
直接狙ってきました。速いボールだったんですが、
สูงขึ้นก็เท่านั้นแหละครับ ยิงฟรีคิกก็ไม่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
素早いパスで攻め上がっていきます。ルンメニゲからネドベド。
เอาไปตัวยิงฟรีคิกได้ครับผมแต่ผมคิดว่าเอาตัวยิงเบาๆแต่จบสกอร์ดีๆมากกว่านะครับผมโดยไอ้ค่าพลังการยิงฟรีคิกเนี่ยเราไม่ต้องไปคำนึงมากนะครับผมว่าตัวไหนยิงฟรีคิกได้สูงนะครับ
さあカウンター、スピードを上げたいところ。スルーパスを出す。このパスを防ぎます。
เนาะมันเพราะมันดูจาก skill ด้วยซึ่งจริงๆแล้ว knuckle ฟรีคิกนะครับ dipping ฟรีคิกเนี่ยในภาค patch ปัจจุบันมันก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้มากไม่มากนักเหมือนกับตอนภาค
さあネドベド。ネドベド。
PES นะครับถึงแม้ว่า Pavel Nedved เนี่ยอาจจะเป็นลูกรักของหลายๆคนนะครับเล่นแล้วขาดไม่ได้ต้องลงสนามทุกนัดนะครับผมเล่นแล้วเข้ามือจัดๆแต่ในเกมเนี่ยทุกคนย่อมมักมีนักเตะที่ตัวเองเล่นแล้วไม่เข้ามือเล่นยังไงก็ไม่เก่งทั้งๆที่คนอื่นเล่นเก่งนะครับผมยอมรับว่า
エトーからネドベド。撫でるようなボールキャッチ。
Pavel Nedved ร่างเก่าๆที่ผมเคยเล่นเนี่ย
ゲームオーとしてはチャンス作ったんですけどもね。
นะครับที่เป็น roaming flank box to box นะครับผม
流れは来てますから
เล่นเท่าไหร่ส่วนตัวผมเองนะครับผมไม่รู้ว่าจับจุดไม่ถูกนะครับผมเล่นไม่ค่อยออกนะครับไม่รู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม
点につなげたいですよね。裏を狙っていきます。エトー。
Nedved ก็เป็นหนึ่งในนักเตะคนนั้นถึงแม้ว่าบางคนหลายๆคนอาจจะบอกว่าเล่นเก่งนะครับผมเล่นดีเล่นเก่งเล่นเข้ามือจัดๆนะฮะแต่สำหรับผมเองส่วนตัวนะ
シュート。これはチャンス。これはチャンスだ。
ผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะอันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับผม
どうだこのシュート。
จับจุดยากเหมือนกัน
シューだ。
แต่พอร่างนี้นะครับผมก็พยายามเสาะหาอยู่เหมือนกันว่าจะต้องเล่นแบบไหนจะต้องยืนแบบไหนยืนริมเส้นดีไหมยืนกลางรุกฝั่งขวาดีหรือเปล่าแผนการเล่นต้องเป็นแบบไหน
こぼれた。いや、スペースを使うスアレス。さあネドベド。
สุดท้ายนะครับถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าสำหรับ Nedved เนี่ยผมน่าจะต้องยืนเป็น
ここは競り勝ちます。シュート。
CMF 3 คนเอ้ยไม่ใช่ CF 1 คนกองหน้า 3 คนแผนหน้าคู่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับ hole player ของ Nedved ร่างนี้สำหรับผมเองวิธีการเล่นผมเองนะครับผมเนาะแต่บางคนอาจจะถนัดก็ได้นะหน้าคู่นะครับผมเพราะว่าปกติถ้าเล่นหน้าคู่เราจะเน้นจังหวะทำชิ่งนะครับผมของกองหน้าคู่ หรือใช้ตัว playmaker ตรงที่เป็นกลางรุกนะครับเพื่อคอยสนับสนุนกองหน้าซะมากกว่าในการเข้าทำทีนี้ถ้าเกิดเราเอา Nedved ไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะครับโดยไม่ได้เล่นริมเส้นแบบหน้าคู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าการเคลื่อนที่มันอาจจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีการวิ่งเติมขึ้นไปซ้ำซ้อนกันอย่างที่บอกไป อันนั้นน่ะทำให้ผมเล่นอาจจะไม่ออกนะครับอันนี้ต้องว่ากันตามตรงในประสบการณ์ที่ผมลองรีวิวร่างนี้นะครับแต่ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นCF 3 คนนะครับผมแล้วก็เอา Nedved เนี่ยยืนเป็นกลางรุกตรงไหนก็ได้นะซ้ายขวาก็ได้นะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยทำได้ดีขึ้นนะครับผมเคลื่อนที่เป็นอิสระได้มากขึ้นเติมเกมรุกเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยยกไม้ยกมือวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษขอบอลได้บ่อยขึ้น มีจุดเด่นมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นนะครับอันตรายมากขึ้นเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมเองนะแต่บางคนอาจจะไปเล่นหน้าคู่ก็สุดแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับเนี่ยพอจับจุดได้ปุ๊บนะครับผมความเด่นก็เห็นชัดเจนขึ้นว่านี่เป็นตัวอันตรายในกรอบเขตโทษจริงๆนะครับแล้วมีความครบเครื่อง ถ้าเกิดว่าเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้นะครับอยู่นอกกรอบเขตโทษใช้ทักษะการยิงไกลของเขาเป็นประโยชน์นะครับผมถ้าต้องเป็นตัวที่พาบอลไปกับเท้านะครับผมก็ครองบอลได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้พลิ้วไหวดังสายน้ำไม่มี skill อะไร support ยังไม่ได้ใส่ double touch อะไรด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นทีเด็ดในการจบสกอร์นอกเหนือจากกองหน้าตัวนี้ก็เข้าไปจบสกอร์ได้บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับผมนะนี่ฮะนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่ถ้าเป็นหน้าคู่อาจจะไม่ได้เติมในจังหวะนี้ อันนี้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สไตล์การเล่นแล้วแต่วิธีการรูปแบบของการเล่นของแต่ละคนนะครับซึ่งผมไม่สามารถที่จะสาธยายหรือทดลองให้ดูเหมือนกันหมดแบบทั่วถึงนะครับผมแต่พอปรับให้จูนให้เข้ากับวิธีการเล่นของเราเองแล้วเนี่ยนักเตะอย่าง Nedved ร่างนี้นะครับก็เป็นประโยชน์กับทีมมากๆเหมือนกันนะครับผมโอ้โห นี่ฮะจังหวะเติมเข้าไปอีกลูกหนึ่งนะครับนี่สัดเลยครับยิงจังหวะเดียวแบบไม่ต้องจับนะครับและอย่าลืมเรื่องของ skill Phenomenal Pass ด้วยนะครับใช้ skill นี้ให้เป็นประโยชน์นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียเวลาจัดระเบียบร่างกายอะไรอะคิดเร็วทำเร็วยิงเร็วจ่ายเร็วไปเลยนะครับผมวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงไปเลยทำชิ่งยิงไปเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมทำชิ่งเปาะแปะไปนะครับเราแหวกเข้าไปข้างในแล้วกดไปขวาลูกนี้อ่ะพอเราจับจุดได้นะครับเราก็จะใช้นักเตะให้เป็นประโยชน์มากขึ้นทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันกระทบกับแผนการเล่นโดยรวมของเราหรือเปล่าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจัดทีมเพื่อนักเตะคนเดียวนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปคิดดูเป็นโจทย์ของเราเองนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวสำรองนะครับผม Nedved ร่างนี้เนี่ยมีติดทีมไว้ได้เปรียบแน่นอนนะครับเพราะเล่นได้ทั้ง2ฟากซ้ายขวาแล้วก็ใช้ได้ทั้ง2เท้าแบบ perfect นะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณโอมาด้วยนะครับสำหรับ ID Review นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 รวมถึงช่องอื่น bomzaghi review ฟินซักกี้ Channel ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
I thought I would
細 かくパスをつないで攻め込んでいきます。セカンド拾えるか。
I strive just to say I'm alright.
フリック、素早いパスで攻め上がっていきます。シュート。
And for the first time in a long time, I'm alright.
スナ イデル、インターセ プトを狙う。とボールは
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ルイ ス・スアレス からメッシ。
Some things are not the same
エトー。ネドベドが か なりきつい プレッシャーを受けていますが、北澤さん、どう
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.